นี่ค่ะวัดอะไรสิน้อง
รัตนคูหา
วัดรัตนคูหาค่ะ
ถ้ำผากล้วยค่ะ
ถ้ำผากล้วยจังหวัด วัด รัตน คูหาถ้ำ ผา
กล้วยค่ะ
กล้วย สวยดีนะคะ
เดี๋ยวอีก รถเราไม่ได้อะต้องรถ
มันชันขึ้นไม่ไหวค่ะ
ชัน ต้องรถโฟร์วีลถึงจะขึ้นได้
ต้องเดินขึ้นบันไดไม่ไหว
ไม่เป็นไร
ไม่ไหวไม่ไหว
แค่มาได้ชมแค่นี้ก็ชื่นใจละ
เออ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ช่วยให้
อืม
พระองค์พา
ปลอดภัย
<laughs> หายไวๆ
อืม
พวกเรา
เดี๋ยวระวังหลังนะ
ระลึกถึงพระองค์ท่าน ท่านไปเที่ยวนานไปแล้ว <laughs> กลับมาเถอะค่ะ พามากราบ ศพหลวงพ่อเกษมนะคะ เห็นไหมคะ
น้องเล็งให้ดีนะ เห็นองค์หลวงพ่อชัดไหม หาดกระจกไปได้
วัดหลวงพ่อเกษม
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปหลวงพ่อทางนี้นะเนาะ ไม่ต้องกราบพื้นนะ
นี่ค่ะ
ไหว้แค่องค์ครั้งเดียว ห้ามกราบลงพื้น ผีโลง อยู่ ตาฉันก็ไม่ดี มองไปในโลง ข้างบน
เห็น ทำไมจะไม่เห็น
นี่ ศีรษะท่านไปทางนู้น
พระพุทธชินราชค่ะ ศพหลวงพ่อเกษมค่ะ เห็นนะคะ หลวงพ่อเกษมค่ะท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ องค์จริงท่านหล่อค่ะเขาปั้นรูปมาไม่หล่อคนอร่อยที่สุดในลำปาง
ยอดซาลาเปา เอา
ในกล่องเนาะ
ใส่กล่องหมูสับเห็ดหอม สองลูก
ยอดซาลาเปาเพื่อนเขาบอกอร่อยที่สุดในลำปาง
ซาลาเปา
ซื้อไปไว้หลายวันก็
สองลูก
ยังนิ่ม
สับไปถามสอง
เดี๋ยวไปฝากแม่ดองใครเห็ดหอมสองลูก
ครับผม
แล้วก็
น่ากินไหมคะ
เผือกแปะก๊วยมีไหม
มีครับ
เอาเผือกแปะก๊วยสองลูกพอละเดี๋ยวเรา
น่ากินไหมคะ
กินเอง
ครับ
อุ้ยหอม
อันนี้ไปฝากเขา
เมื่อก่อนเพื่อนเขาทำ
เห็ดหอมสอง
ครับ
แล้วก็
ไส้มันเขาใส่มันแก้วสับลงไปแล้วมันไม่แข็ง
แปะก๊วยสอง
ครับผม
อุ้ย
มันโถมีไหม
มีครับ
ทำเป็นดอกด้วย
เอามันโถใบหนึ่งเป็นห้า
ครับ
เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้เอ๋มารับเช้าขนมจีบก็มี
ซาลาเปานะคะขนมจีบนะคะ อร่อยที่สุดในจังหวัดลำปางค่ะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวขนมจีบไปกินตอนเช้า
โฆษณาให้
<laughs> ขอบคุณครับ
กินกับกาแฟ
นี่นะคะคนพามาซื้อ
<laughs> คนพามาซื้อ
เนี่ยค่ะ ยอดซาลาเปา ของจังหวัดลำปางค่ะ
ชื่อยอดซาลาเปาชื่อร้านยอดซาลาเปา อีกกล่องหนึ่งเอา หมูสับเห็ดหอมสอง
นี่คนขายค่ะ
แล้วก็
ครับผม
มาซื้อมากินแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ
แปะก๊วย ถั่วดำไหม
ครับผมเอาอะไรมั่งครับ
ไอ้เหลืองๆนี่บันโถเลยค่ะ
นกไอ้นกว่ะเรียกเป็นนก
มันโถครับผม
น้องเธอจะเอาถั่วดำไหม
เอาถั่วดำชอบ
เอาถั่วดำ
งาดำ
ไม่มีมีแต่ถั่วดำ
ถั่วดำก็ถั่วดำ
เอาเผือกแปะก๊วยเผือกแปะก๊วยนะเผือกแปะก๊วยสองแล้วก็
เผือกแปะก๊วยก็อร่อย
ถั่วดำสอง
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
มันโถเอามันโถไปติดไว้ด้วยเอามันโถใบไม่มีไส้แต่เอาละนิ่ม เอามันโถ
ครับผม
มันโถสองแล้วกัน มันไม่ได้มาบ่อย ใส่ตู้เย็นไว้ยังไงมันก็ไม่นั่นเนาะ
ใส่ยากันบูดไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มีครับ
เอ
เทคนิคล้วนล้อล้วนล้วน
ทำทุกวัน
าไอ้เนี่ยขนมจีบชุดหนึ่ง
ครับผม
ยังดีเหลือ
เธอเอาไปกรุงเทพไหม ฉันจะสั่งเขาแล้วให้เธอเอาไปสั่งแล้วตอนเย็นมาเอา
เอาหน่อยเนี่ยไม่ต้องเยอะ
เออ เนี่ยเอาให้เธออย่างเงี้ยเอาอย่างละสองสองเอาไป ไปใส่ตู้เย็นแล้วเธออุ่นนึ่งร้อนๆเวลาจะกินเอามาอุ่นมานึ่ง
หอบซาลาเปาจากลำปางไปถึงเทพ
นึ่งเธอลูกสองลูก เอาไปเลย
แสดงว่า
วันอะไรวันจันทร์ทำไหม
อาจารย์ทำครับผม
วันจันทร์มาเอา เย็นๆเมื่อไหร่ก็ได้จะมาเอาเก็บเอาไว้ให้ด้วย อย่าลืมเตือนฉันนะสั่งซาลาเปาไว้ให้เธอ